ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ จะโดนพาไปปล่อยเกาะนะจ๊ะเตือนไว้ก่อน เกาะที่มีหาดทรายขาว น้ำทะเลใส ๆ ไปติดเกาะกันที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ขับรถออกจากกรุงเทพไปแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ก็ถึงท่าเรือนวลทิพย์ที่บ้านเพ เขามีเรือช้าวิ่ง 40 นาทีถึงเกาะเสม็ด ค่าเรือไปกลับก็ 120 บาท สำหรับทีมงานวัยรุ่นความดันสูงอย่างพวกเรา ก็ไป Speed Boat สิจ๊ะ Speed Boat ไปกลับ 300 บาท เรือวิ่งประมาณ 10 นาที รถราที่ขับกันมาก็ฝากเขาไว้ได้นะจ๊ะ ค่าฝากคันละ 100 บาทต่อคืน ที่ท่าเรือก็จะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารนะคะ ไปลงเรือแล้วจ้า คือตอนแรกเราก็ไม่กล้าพาแม่ข้ามไปเกาะเสม็ดนะ เพราะกลัวนางเดินไม่ไหว ต้องเดินไปท่าเรือ ต้องลงเรือ แล้วก็ไปต่อรถ แต่ปรากฏว่านางไหวจ้า นางชิลมาก เรื่องเที่ยว สู้ตาย ตอนนี้เรือทุกลำที่ไปเกาะเสม็ดจะต้องไปขึ้นที่ท่าหน้าด่านนะ เพราะว่าเขายังใช้นโยบายโควิดอยู่ จะไม่มีการไปส่งตามหาดต่างๆนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เสียค่าเข้าอุทยาน คนละ 40 บาทค่ะ ที่ท่าเรือเขาก็จะมี2แถวมารอรับผู้โดยสารไปส่งตามหาดต่างๆ ตามรีสอร์ทต่างๆนะคะ
อยู่ไหนคะวันนี้
เรามากันวันหยุดยาว 3 วันวันพ่อ แล้วไม่ได้จองที่พักมา ก็เลยต้องลุยเข้าไปหาที่พักกันเอง
คนป่าอยู่นั่งนาน
ที่พักด้านหน้าก็เต็มหมดแล้วนะคะ ก็ต้องลุยเข้าไปด้านในๆ นั่งรถบุกป่าฝ่าวิบากกรรมเข้าไป ถึงหาดแสงเทียน แต่ปรากฏว่าไม่ได้ที่พักจ้า ก็ต้องเสียค่ารถเข้าไปไปกลับคนละ 100 บาท โดยที่ไม่ได้พักที่หาดแสงเทียน ต้องนั่งรถกลับออกมา
เป็นไงคะผจญภัย
เราก็เลยออกมาหาที่พักกันหาดทรายแก้วนะคะ จะมีที่พักเยอะหน่อย ถึงสักทีหาดทรายแก้ว โอ้ยหาดขาวน้ำทะเลใสมาก เราได้ที่พัก ชื่อทรายแก้วบูติคโฮเทล อยู่ติดหาดทรายแก้วเลยค่ะหน้าหาดเลย
ผลไม้ แผ่นละ60 บาท
ก็หาข้าวกินกันกรุบกริบกรุบกริบที่ร้านอาหารของโรงแรมนั่นแหละค่ะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money.
ล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ เราจะต้องลงสองแถวตรงหน้าที่ทำการอุทยาน แล้วก็เดินเข้ามาประมาณสัก 70-80 เมตรนะคะ หรือว่าจะโทรให้โรงแรมเขาเอามอเตอร์ไซค์ออกไปรับก็ได้นะคะ
อืม
เขามีบริการอยู่
อยู่ที่อะไรนะจ๊ะเสม็ดบูติก
บูติกรีสอร์ท บูติกโฮเทล มาเซีย
เสม็ดบูติคโฮเทล อยู่ในห้องไหนจ้า
ห้องนี้พัก2คนนะคะ คืนละ 1,700 บาท อันนี้เป็นเรทของวันหยุดยาวนะ โรงแรมติดหน้าหาด ถ้าวันธรรมดาที่ไม่ใช่หยุดยาวก็ลองไปเช็คราคากันดูนะคะ
นี่ก็จะเป็นของใช้สบู่ยาสระผมครีมนวด กับ ที่แขวนผ้า ทีวี ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำกว้างนะแม่ ห้องน้ำ ห้องน้ำกว้าง
ออกมาดูแสงสีของหาดทรายแก้วตอนกลางคืนซะหน่อย ว่ากลางคืนเขามีชีวิตชีวามากแค่ไหน เขามีเหมือนถนนคนเดินเล็กๆนะอยู่ตรง เลยหน้าอุทยานไปหน่อยหนึ่ง ก็มีของกินขายจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ เดี๋ยวไปเดินดูซิว่าจะได้อะไรมากินกันมั่ง
ของขายเต็มเลย ของกินเยอะแยะเลย มีเซเว่นสองฝั่งเลยตรงข้ามกัน
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain.
อันนี้ร้านอาหารตรงหน้าที่พักเรา เขาชื่อ อะไร ร้านคุณกรณ์ อยู่ข้างหน้าเสม็ดบูติคโฮเทล เราพักกันที่นี่ แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกร้านหนึ่งอีกนิดนึง เขาจะมีโชว์ควงกระบองไฟ มีขนมขายด้วย มีไอติมทอด ข้าวโพดคลุกเนย น้ำแข็งใส ข้าวหลาม โอ้ร้านนี้คนเยอะมากเลย คนเต็มเลย เดี๋ยวเขาจะมีควงกระบองไฟมั่งร้านเนี้ย ทีแรกเราก็ว่าเราจะนั่งกันที่ร้านนี้นะ แต่คนเยอะมาก คนเต็มเลย ร้านอาหารเยอะมากอ่ะ ยาวตลอดแนวหาดทรายแก้วเลย <laughs> มีร้านหมูจุ่มย่างเนย เป็นบุฟเฟ่นะ คนละ 299 บาท ย่างเนยจิ้มจุ่ม โอ้โห ตรงนี้มีร้านหมูกระทะด้วย หมูกระทะเพียบเลย ส่วนใหญ่จะ 299 บาทต่อคน
อันนี้แหละมุมนี้เด่นดี
นี่นั่งหน้าเลย ไม่มีใครบังวิวฉันได้
ใช่แล้ว เขาทำเป็นแมงกะพรุนนะน่ารักนะ
5, 4, 3, 2, 1, 0.
โอ้ไฟเฟยชัดเลยอ่ะ
โอ้
วันนี้ตั้งใจตื่นแต่เช้า จะมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้น แต่ดูนะจ๊ะ โดนเมฆแกงหม้อใหญ่มาก เมฆแน่นหนามาก ฟ้าครึ้ม
โอ้ยลมเย็นมากเลยอ่ะ
Set your affirmations, aspirations.
อันนี้เรามาตอนวันพ่อนะจ๊ะ วันหยุด 3-4-5 ธันวาคม 2565 เด็กๆลงมาเล่นน้ำกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเล่นบ้าง เนี่ยจะให้ดูคำว่าหาดทรายแก้วว่าทรายมันขาวแค่ไหนทุกคนดูสิ ทรายขาวมาก หาดทรายแก้วนี่เมืองไทยหรือมาลดีฟอ๋อทรายขาวขนาดนี้ โซนทางด้านนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะ แมวทะเล แมวเยอะเลยอะตรงเนี้ย เมื่อวานเจอหลายตัวเลย แมวทะเล ก่อนลงหาดก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหาดทรายแก้ว เป็นที่ทำการของเจ้าหน้าที่อุทยานนะจ๊ะ มีห้องน้ำสาธารณะให้บริการอยู่ มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น มีสวนสาธารณะ เล็กๆให้นั่งพักผ่อน ใกล้ๆชายหาดเลย ห่างจากชายหาดไปประมาณ 50-60 เมตรเท่านั้นเองก็เดินลงหาดได้แล้ว มีสองแถวมารอรับผู้โดยสารด้วยจะเดินทางไปไหน เขาคิดตามระยะทางนะ 20 30 50 ใกล้ๆเสม็ดมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเยอะนะ หลายเจ้าเลย เต็มซอยเลย ก็นี่ค่ะ 100 บาท ฟรีน้ำมันเต็มถัง ส่วนใหญ่ก็ราคา 100 บาท พร้อมน้ำมัน มอเตอร์ไซค์เช่าหลายหลัง มีร้านข้าวต้ม ข้าวเหนียวไก่ทอดแซนด์วิช มีโจ๊ก มีโจ๊ก มีข้าวต้ม เกาเหลาลูกหมูด้วย หมูไม้เท่าไหร่คะ
ไม้10 บาทครับ10 บาททุกอย่าง
เอาหมู 3 ไม้ดีกว่า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
มาครับ
นี่มื้อเช้าได้มาแล้ว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูไม้ละ10 บาท ข้าวเหนียว10 บาท เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากัน <laughs> มื้อเช้าง่ายๆ ริมทะเล แดดออกแล้ว คนมาเล่นทะเลกันเต็มเลย ไม่น่าจะมีฝนนะวันนี้แดดออกดี ถึงเมฆจะเยอะแต่ว่าไม่น่าจะมีฝนแล้วล่ะ ทะเลที่เสม็ดคือดีนะ ยังไม่เจอแมงกะพรุนเลย ยังไม่เจอแมงกะพรุน ยังไม่ค่อยเจอขยะเยอะแยะ หาดสะอาดสะอ้านนะฤดูนี้ ขยะน้อยมาก แล้วเมื่อวานน่ะลงไปเล่นน้ำนะ ก็ไม่มีเศษหินหรือว่าเปลือกหอยใหญ่ๆอะไรที่บาดเท้าเลยนะในน้ำ เป็นทรายนุ่มๆลาดๆชายหาดลาดลงไปไม่ลึก น่าเล่นมาก ไม่ต้องกลัวว่าหินจะตำเท้าเปลือกหอยบาดเท้า หรือว่าหลบแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ย ว่ายน้ำได้แบบสบายใจ สนุกสนานชิลๆมาก
นั่งรอใครอยู่ละจ๊ะแม่สาวน้อย
เราสั่งเซตอาหารเช้าของโรงแรม เซตละ160 บาทนะคะ เลือกได้เป็นข้าวต้มหรือเป็น American breakfast แล้วก็มีเครื่องดื่ม 2 แก้ว
คาเฟ่หน้าต้นสักรีสอร์ท ธีมร่มขาวๆ
เจอน้องหมาสายคาเฟ่3ตัว
<laughs> รีบมานั่งคาเฟ่เลยนะจ๊ะเธอ Elephant Cafe นี่นะ ใครที่สนใจเล่นกิจกรรมทางน้ำเขาก็มีนะจ๊ะ มีทริปดำน้ำ ตกหมึก ตกปลา มีพาราเซลิง นี่นะจ๊ะ ทริปดำน้ำ ทริป6เกาะ600บาท นี่ ติดต่อเรือเขาได้ แม่นางมาแล้วจ้ะแม่นาง แม่นางแบบโมเดล แม่ซูเปอร์โมเดลมาแล้วจ้ะ มาพร้อมข้าวเหนียวหมูปิ้งของหล่อน <laughs>
เขาบอกมีตลาดด้วยมาม่า เลยวัดไปอ่ะเลยประตูวัดไปอ่ะ
เหรอ อ๋อ เมื่อกี้เดินไปตรงแค่ถนนคนเดิน อ๋อ มีตลาดด้วยเหรอ
มีร้านขายปาท่องโก๋ด้วยตอนแรกก็ถามคนแล้วคนต่อคิวอยู่
อ๋อหนูไปมาเหรอ แม่เดินแค่ตรงนี้เองไม่รู้ว่ามีตลาด เมนูของคาเฟ่ที่ต้นสักรีสอร์ท ราคาก็เริ่มต้นที่ 70 บาท 70 90 120 ราคาไม่แรง ราคาไม่แรง บรรยากาศดี นี่สั่งเครื่องดื่ม กับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ มีผลไม้ขายด้วย ยังไม่เอาครับ เพิ่งกินข้าวมา
อัญชันมะนาวโซดาไหมทุกคน สดชื่น
เปรี้ยวอมหวาน เย็นชื่นใจ สดชื่นเลย ดื่มแล้วสดชื่นเลย อัญชันมะนาวโซดา ชิ ชิ <laughs> อร่อย อร่อย เดี๋ยวลองชิมมอคค่า มอคค่าเย็น ออกขม อร่อย ไม่หวานมาก สำหรับคนที่ ชอบไม่หวานมาก เข้มข้น หวานมัน หอมกาแฟ อร่อยค่ะ มอคค่าก็ดี อร่อย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
เช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วนะคะ ทางโรงแรมเขาจะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงมาส่งเราที่ ท่ารถสองแถวที่จะไปท่าเรือบ้านเพนะคะ
อ๋อ อุ๋ยเดินมานี่เหรอ
ค่ารถสองแถวจาก หาดทรายแก้วไปถึงท่าเรือก็ประมาณ คนละ 20 บาท แต่เราเหมาเขามานะคะ ก็ 4 คน 100 บาท เราอยากจะรบกวนทุกคนนิดนึงนะคะ คือคุณแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่ห้อง ICU เมื่อวันที่ 14 ธันวา อยากจะขอทุกคนช่วย ส่ง แรงใจขอพรให้คุณแม่หายป่วยโดยเร็ววันนะคะ ให้กลับมาเที่ยวกับลูกหลานได้ในเร็ววันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ
ถ้าเป็นเรือใหญ่60 บาท มาอีกไหมเกาะเสม็ด มาอีกไหม
ไม่ตายก็มา
<laughs> ไม่ตายก็มา
เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปลงเรือ Speed Boat กันตรงท่าเรือที่เป็นสะพานยื่นออกไปตรงนั้นล่ะ
อันนี้มันเป็นเฟอร์รี่ลำใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่ Speed Boat อ๋อ150 บาทต่อเที่ยว อืม วิ่งปกติ ใช่ไหม Speed Boat มันกระแทก อ๋อมีห้องแอร์ข้างล่างข้างบน open air นะรับลมได้
เรือเฟอร์รี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ต้องการจะเดินทางไปเกาะเสม็ด อันนี้เป็นตารางเรือของเรือเฟอร์รี่นะคะ
แต่เดี๋ยวเรา ซื้อตั๋ว Speed Boat มาแล้วจากฝั่งท่าเพ เดี๋ยวเราจะต้องกลับ Speed Boat กัน จูงแม่ไป อ้าวเด็กท้ายเรือตัวใหญ่มาก <laughs> จิ๊บลงไปรับแม่ข้างล่างก่อน ค่อยๆค่อยๆเมื่อกี้ไม่ได้ให้เขาลงก่อน เอาช้าๆช้าๆ เดี๋ยวจิ๊บเขารับ เมื่อกี้ไม่ได้ลงทางเตี้ยๆนี่สูง มันสูงอะตรงนี้มันสูง ไม่ได้ถ่าย ปึ๊บอุ้ยจับยาวมาเปล่า มาจับ จับแม่ไว้
ตอนมาแล้วก็ช่วยกันยึดหลายคน <laughs> ตอนกลับ
ตอนกลับแล้วแต่
ตัวใครตัวมัน
ตอนกลับตามยถากรรม
ไอ้ตัวเล็กนี่เก่ง
เด็กๆว่องไวคล่องแคล่ว ระวังลูกระวังลูก
สุดยอด
โอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ย
คลื่นจะพากระเด็น
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง Joy with me พาแม่เที่ยวด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันต่อจ้า
น้องแจกชูชีพแล้ว บ๊ายบายเกาะเสม็ด ครับ <laughs> คนเล็กเปียกเลย <laughs> น้ำเลย โอ้เล่นน้ำไปในตัวสุดท้าย โอ้ แรงอ่ะขึ้นแรง โอ้โห มันไหม มัน <laughs> น้ำเลย คุ้มค่า <laughs> ฮะ คุ้มค่าเงิน คุ้มค่าเงินบอกนางบอกคุ้มค่าเงินไปกลับ300นะ Speed Boat นางมันคุ้มค่าเงิน ถึงแล้ว
สัมภาระเอาขึ้นให้นะครับ
ครับลูกขอบคุณครับ น่ารัก เดี๋ยวน้องของ อุ๊ยขอโทษค่ะ อ่ะอุ้ยไปเลยนะ ช้าช้าช้าๆเอาเก้า เก้าเลยอุ้ยอุ้ยรับตรงนี้ เดินหน่อยไหม รถมารับแม่แล้ว <laughs> เข็นกระเป๋าไม่ได้เข็นยายไปแล้วกัน มีแท็กซี่ไปกรุงเทพ ไปพัทยาเกาะช้าง
ขากลับก็แวะซื้อของฝากของที่ระลึกที่ตลาดตรงท่าเรือเพเลยนะคะ มีทั้งขนมอาหารทะเลของแห้ง ซื้อกลับมาเป็นของฝากที่บ้านได้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจ ให้ Joy with Me พาแม่เที่ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ